โอเค ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวช่อง YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับผมเช่นเคย
ポートマフィアを抜けるのは
คำของ Remember นั่นเอง
容易ではないが不可能ではない。
วันนี้เพื่อนๆน่าจะได้เห็นรูปหน้าปกที่ผมลงไปแล้วก็น่าจะรู้นะว่าในส่วนของ
それでも私がそうしなかった。
skin ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ นักบินกองทัพที่มีชื่อว่าฮิกุจิอิจิโยอิจิโยนั่นเองนะครับนะอิจิโยอะไรล่ะ <laughs> โอเคผมก็รูปหน้าตาตาของนางก็เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรากันไปกันแบบขั้นๆนะ เดี๋ยวไปดูแอนิเมชันกัน
芥川先輩、ここは私一人でも。
อ่าก็ดูกันไปแล้วในส่วนของแอนิเมชันเดี๋ยวเราไม่พูดมากกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับผม ไปกันเลยครับ โอเคผมวันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในของด่าน Armor Factory หรือว่าโรงงานผลิตอาวุธนั่นเองนะ บอกกันเลยว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่เจอกันบ่อยๆมากครับเพื่อนๆอ่ะปั่นไฟเครื่องนี้นะปั่นไฟอยู่เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมดูรูปร่างหน้าตาของตัว skin นี้ด้วยนะ ผมขอไม่อ่านชื่อแล้วกัน อ่านยากเหลือเกิน <laughs> เป็นแฟนบางคนเนี่ยโอ้โห พี่ขี้เกียจเกินไปแล้วนะ เอาว่ะหัวใจเต้นแรงพร้อมรักกี้กายโอ้โหชายผู้มีโชคแต่นี้ชายผู้นำโชคร้ายมาให้เราเฮ้ยยังไงครับ โอ้โหไล่เราอ่ะเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะหนีตีไม้หนึ่งทีนะวิชางครุงวิชางครุงเอาว่ะวิ่งเก็บลายวิ่งกันมาหน่อยนะปิดหน้ากากครับผม ไปครับผมนี่ยังไงโอ้โห ป่าล่มด้วยว่ะไปทำไมอ่ะอ๋อจะมาดักว่างั้น <laughs> ร่างดำด้วยเนี่ยหนีกระโดดทันนะเป็นร่างดำอ่ะวิ่งต่อกันมายาวๆตรงนี้ยังไงครับผมคุณผู้ชมกระโดดอีกทีหนึ่งนะ มาเล่นไม้ตรงนี้ต่อผมอุ้ยกันหน้าต่างกันหน้าต่างโอ้โหเปิดบิงมาน่ากลัวไป ต้องจ่ายนะนี่เอาจริงๆนะเอาจริงไม่ต้องจ่ายก็ได้นะครับแค่จ่ายไม้ไป แต่ผมอยากยิงอ่ะ <laughs> ผมอยากยิงอ่ะแค่นั้นเองอุ้ยไปแล้วนะปูฉาง teleport ไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ teleport สิเขาเรียกว่าใช้ร่มนะ โอ้โหบอกเลยว่าถึงกับแบบต้องทิ้งกันเลย เราสวยเกินไงปูฉางไม่ชอบเราไงเออเพราะเราสวยเกินอ่ะ <laughs> นะครับ ใครเพื่อนๆคนไหนที่ชอบตัว skin นี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าต้องสูบรีบสุ่มเลยนะ ในส่วนของตู้บันโกเซดองนั่นเองนะตู้นี้มาแค่รอบเดียวนะ ผมว่าเป็นไปได้อาจจะมาแค่รอบเดียวนะครับใครที่ยังไม่สุ่มเนี่ยโอ้เสียดายมากเลยนะ ผมเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ชอบของ skin ในตู้นี้มากก็คือนักบินกองทัพกับตัวผู้อย่างรู้นะอ๋อบอกเลยว่าผู้อย่างรู้นี่ก็แบบเท่นะเท่โดนใจผมมากนะตัวนักบินกองทัพนี่ก็แบบโอ้ไปกบเลยอ่ะเออ แต่ตอนนี้เพื่อนล้มไปแล้วนะ เดี๋ยวผมขอปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปจะช่วยเพื่อนดีกว่า มาไปกันก่อนนะเครื่องนี้ไม่เสร็จนะวิแต่เพื่อนอยู่ใกล้ๆไม่เป็นไรให้เพื่อนเข้าก่อนยังไงวิเสียมีการจ่ายนกมาเลยฮะวิคือมันโต ยังไม่โดนยังไม่โดนโหเคลียร์เราอย่างเข้มอ่ะช่วยทันด้วยนะ ปกติเวลาแบบว่าตัวอูฉางเขาคลิปมันโตมาก็แต่ตอนเริ่มเจอตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รอดนะเงาติดติดร่างเมาตลอดเลยเอ้เอ้ยล้มแถวนี้แหละนาย เดี๋ยวเราพับไม้ให้ เอาวะเอาวะล้มวะล้มวะแผนการร้ายแผนก่อการร้าย หนีโอ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมอ่ะโอ้โห จะเปิดของหน่อย มีอะไรให้เราได้ใช้หรือเปล่า ขอเป็นปืนอีกกระบอกได้ไหม โอ้โหได้น้ำหอมนะโอ้โหเมื่อไหร่เมื่อไหร่อุฉางจะมาตี แล้วผมมีน้ำหอมนี่ไงนี่ยังไงนี่ตีกระดิ่งอะตัดไปเลยตีปิ้ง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 หรอโอ้โหยังไม่แหน่นะเชิงเรายังไม่แหน่นะอุฉางตอนนี้เหลือเครื่องถอดลานเครื่องสุดท้ายแล้วยังไงชาร์จตีอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุไวมาก ไวมากหนีย้อนกลับมาก่อน อย่างย้อนเวลากลับไปตรงที่เก่าเห็นไหมดูรูปร่างหน้าตาตัว coordinator ในของของกินฮะ เฮ้ยล้มสองเหรอ เฮ้ยเอาไงดีอะล้มสองแล้วว่ะเอาว่ะ เฮ้ย เราเราขึ้นชื่อว่า content creator เราต้องออกไปหาคนดิวะ <laughs> นี่ก็เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ผมกดสุ่มมานะฮะเป็นโหมดทั่วไปนะไม่ใช่จัดอันดับแต่อย่างใดนะครับถ้าคือถ้าเป็นโหมดจัดอันดับเนี่ยผมก็จะบอกหลังคลิปเสมอนะว่าเป็นจัดอันดับแล้วก็จะเบลอชื่อไว้อย่างดีเนาะช้างชาร์จล่มนะ ชาร์จล่มนะ ไปดิครับขายเลื่อนเรามันขายเลื่อนนักสู้นะ นี่อุยช้างอุยช้าง teleport นะปลาล่มไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะขับเหมือนจะขับมอไซค์ตามมาแล้วนะ ยังไงช่วยฟรีนี่ไม่คิดตังค์อย่างแล้วอุยช้างให้ช่วยฟรี ยังไงผมวิ่งไวนะผมวิ่งไวนะอุ้ยหมอไม่รอดหมอไม่รอดแต่ว่าช่วยฮันเฟดอยู่นะ นี่มีการยั่วยุไปหนึ่งที ยังไงคุณอูฉางโอ้คุณอูฉางไม่มาไล่ผมเนี่ยผมยั่วยุให้เขาแบบมาไล่ผมเพื่อให้หมอหิวตัวเองนั่นแหละไม่ได้วะ ตอนนี้ตาแดงเหลืออีกยี่สิบเจ็ดวินะครับ ตัวหมอเองก็จะโอ้โหจะบินแล้วว่าช่วยทันไหมเนี่ย โอ้โหชายโสดอายุยี่สิบหกตอนนี้ต้องการอยากจะช่วยคุณหมอออกจากที่นี่ <laughs> มันต้องโปรโมทขนาดนั้นไหมเออถามก่อนหมาผมยังไงคุณครับคุณหมอครับ คุณอย่าเพิ่งกลับโรงพยาบาลได้ไหมล่ะรอผมแป๊บนึงนี่ คุณหมอ โอ้ ลาก่อนโอ้โห ตาแดงหมดพอดีมีอยากล้างแค้นทิ้งเราเมื่อต้นเกมทิ้งเราเมื่อต้นเกมเหรออุฉาง อืมทิ้งเราเมื่อต้นเกมเหรอวนยับอ่ะวนยับอ่ะไม้แผ่นเดียววนยันพรุ่งนี้อ่ะนี่ นี่พูดเล่นใหม่แล้วแกล้งเก่งอย่างเลย <laughs> พามาหนึ่งทีก่อนนะคุณอุฉางนะครับ โอเคผมก็น่าจะออกกันได้โดยปริยายโดยสมบูรณ์ผมว่ายังไม่จุใจกันเท่าไหร่ว่ะเดี๋ยวไปต่อกันนี้ข้างเกมดีกว่าเพราะว่าวันนี้ผมค่อนข้างค่อนข้างว่างด้วยโอเคไปกันเลยครับ โอเคครับผมเรามาต่อในส่วนของเกมที่สองกันดีกว่านะครับจากจูใจกันสองเกมสามเกมกันไปเลยดีกว่าเฮ้ยเกมนี้ ping ว่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมแบบปรับ ping เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
A few moments later.
โอเคผมผมก็ปรับเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้น่าจะหายจากอาการ ping นิดหน่อยนะโอ้โหเกมนี้เหมือน <laughs> เหมือนเพื่อนเราจะ ping กันเต็มไปหมดเลยเห็นไหมโอ้โหเพื่อนเราอีกคนนึงก็หลุดเหมือนกันนะน่ะยังไงเดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้กันเลยก็ได้อุ้ยกูยังหน่วงหน่วงอยู่เลยเดี๋ยวขออนุญาตปรับอีกโอเคน่าจะ ping เขียวเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้รอให้ ping มันลดลงมาเรื่อยๆนะครับโอ้โห ping กันเยอะมากอ่ะผมว่าส่วนตัว hunter ก็น่าจะ ping ด้วยนะเนี่ยหลุดอยู่นะฮะตอนนี้ <laughs> เราก็ใช้โอกาสนี้แหละปั่นไฟ <laughs> ทำไมเราเลวร้ายอย่างเงี้ยทำไมเราเอาเปรียบ hunter โอ้โหเกมมันก็ต้องเดินเกมอยู่แล้วเออนี่นะฮะก็อย่าลืมดูรูปร่างหน้าตาของตัวน้อง coordinator ในของของตัวบันกุเกด็อกด้วยนะครับบอกเลยว่าเฮ้ยดูกี่ทีก็แบบใจละลายอ่ะใจละลายอ่ะเออละลายเกินแพ้สาวหัวทองเลยหนีโดนตีไปแล้วหนึ่งทีนะในส่วนของนักโทษเรื่องนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปช่วยทันทีนะครับนักโทษครับแข็งใจไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งตายนะใจเย็นๆก่อน <laughs> อย่าเพิ่งตายนะอีกแป๊บเดียวเองถ่วงเวลาไว้อีกแป๊บหนึ่งจริงๆมาไปโอ้โหปั่นเสร็จล้มเลยเหรอเฮ้ยปั่นเสร็จล้มเลยเหรอมาโคสวยมาแล้วครับเดี๋ยวจะไปช่วยเองนะโอ้ยมีการจับนั่งไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนี่ยังไงยังไงคุณมารี่คุณมารี่คุณจะโยนไกลสองร้อยเมตรหรือเปล่า <laughs> สองร้อยเมตรเลยเหรอวะไกลไปปะไกลไปปะคุณมารี่คุณห้ามตีแล้วช่องผมนะผมไม่อยากอายออกคลิปนี่ใจเราไม่นิ่งไงแต่เราตีเร่งเฟสเลยนะถือว่าโอเคอยู่ยังไงคุณแบรี่จ่ายจ่ายบิงหรือเปล่าอุ้ยจ่ายบิงจ่ายบิงจริงก็พับแบบไม่ต้องรอนะเพราะว่าเราเจ็บบาดแผลไปแล้วหนึ่งแผลนะฮะโดนล้มอีกทีก็คือแบบเหมือนแมรี่ก็ซ้ำผมได้ซ้ำโซรูแก้ได้ไม่คุ้มนะไม่คุ้มนะผมก็ได้พับไปก่อนนะไม่เอาตนไม่เอากันเนี่ยตนอะไรล่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะวิรวมพลังเหล่า survivor ว่ะรวมพลังเหล่า survivor ว่ะคุณหมอครับคุณหมอหิวให้ผมหน่อยคุณหมอโอ้ด็อกเตอร์เฮ้ย are you come back here เฮ้ย you โอ้โหไม่หันมาเลย <laughs> ไม่ไปก็ได้วะไปยิงช่วยเพื่อนดีกว่าเอาเอาเอาหันมาเฉย <laughs> เอา
มันมาอีกแล้ว
มาอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหอะไรอ่ะมาดามเลสอย่าบอกเดี๋ยวว่าอะไรเราโอ้โหแล้วผมแพ้แมรี่เลยดิแพ้แมรี่เลยดิโอ้ป้าเขียวอุ้ยป้าเขียวอยากทำอย่างนี้โอ้ยป้าเขียวเปิดกระจกต้องวิ่งแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยป้าเขียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เราไปเข้าโรงพยาบาลก่อนนะไม่เอาอยากวนตรงนี้ก่อนนะคอนเทนต์ไงคอนเทนต์ไง ถ้าวนตรงนี้เราไม่ต้องเสียปืนไงเออยังไม่เสียปืนไงแต่เราต้องเข้าแล้วรอบนี้อ่ายังไงครับคุณแมรี่คุณจะมาไล่ผมอะครับคุณป้าเขียว นี่ด่านนี้น่าจะเป็นด่านของแมรี่นะครับเพราะว่า ชื่อด่านว่า โรงพยาบาลป้าขายผัดไทยก็น่าจะเป็นป้าเขียวนะ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้แกงแมรี่แล้ว <laughs> เดี๋ยวดักตีหัวป้าเขียวกันหน่อยดีกว่าเผื่อป้าเขียวลงตรงนี้นะลงมาเปล่าโอ้ยลงมาจริงลงมาจริงโอ้โหนี่มันเจ้าหญิงดิสนีย์ไงลงบันไดมาโคตรสวย เฮ้ยเราต้องเข้าไม้แล้วก็พับไปเนี่ยพับด้วยไม่พับด้วยโอ้โหตีเช็คไหมไงอย่างเข้าทางอันนี้เครื่องถอดละน่าจะเตรียมแล้วนะเตรียมแล้วหรือเปล่า ยังไงโอ้โหวนวนทั้งคืนวนทั้งคืนแล้วพับหน้าป้าเขียวไปหนึ่งทีนะ เฮ้ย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 อย่ากระโจกอย่างเงี้ยมันน่ากลัวนี่กระโดดสวนแบบไม่เคยกลัว ยังไงครับลากไปเครื่องนี้เลยกันไม่มีใครอยู่ใช่ไหมผมขอลากไปหน่อย ผมไม่ไหวแล้วผมไม่มีที่จุกเฮ้ยอุ้ยแต่ว่าเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ ป้าเขียวใจเย็นผมขอปั่นอีกนิดนึงโอ้ เครื่องหนูยังศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่เลยเพื่อนๆนี่โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ป้าเขียวใจเย็นป้าเขียวอย่าเพิ่งโมโหผมนี่ครับมามาผมลากออกเครื่องดีกว่า เป็นจุดไม่ได้ อุ้ย โดดแบบไม่เคยกลัวจะได้ช็อตอีกแล้วนะ ยังไงตีเหอะตีโดนเหอะวันนี้ โอ้ยผมว่าดูทรงแล้วแมรี่น่าจะปิงนะเป็นไปได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ใจเย็นสิครับแม่แม่ครับโอ้ยผมไม่ติดโอ้ยติดยาวเลยแต่ถนนเส้นสายไหมเนาะ พระรามเก้าก็ติดอยู่นะช่วงนี้ พระรามเก้าก็ติดอยู่นะช่วงนี้ก็พับหน้าไปหนึ่งทีนะป้าเขียวแต่ไม่โดนนี่มีเฟซลงท่อเนี่ย โอ้โห โดนแล้วอืมเรียบร้อย วิจุดช้ามาก จุดช้ามาก ไม่เป็นไรเรายังวิ่งต่อได้นะแต่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็จะหายปืนนะครับ อุ้ยไฟแดงตามหลังมาเลยไฟแดงก็ปืนไปหนึ่งทีก่อนนะครับคุณมารี่ โอ้จูไปแล้วร้อยแปดสิบวินะ ป้าเขียวน่าจะปิงแหละดูแล้ว อุ้ยยังตามไม่เลิกอีกเหรอ <laughs> ผมผมเลิกตามแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น <laughs> ป้าคุณป้าอย่าทำผมเลยผมขอโทษ คุณป้าบอกว่าคนสวยในแบบนี้ต้องมีแค่ฉันกับน้ำหอมสองคนเท่านั้น ห้ามเป็น coordinator เด็ดขาดทับไปเลยไม่เคยกลัว เอ้า โอเคก็ยอมแพ้กันเป็นที่เรียบร้อยนะตัวในของตัวแมรี่นะครับผมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมอีกสักเกมหนึ่งดีกว่าเพราะว่าเกมนี้แมรี่เขาปิงด้วยนะไปกันเลยครับ โอเคครับผมวันนี้น่าจะเต็มอิ่มจุใจขายเพื่อนคนดูที่ชอบดูคลิปกันยาวๆนะ ก็จัดไว้แล้วนะสามเกมเลยไม่รู้มีใครชอบดูเปล่า <laughs> ใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยผมขอความกรุณานะ กดไลค์หนึ่งครั้งด้วยนะฮะ แล้วก็กดติดตาม ถ้าชอบมากๆเลยบอกอุ้ยเสียงพี่แม่งมันแหลมแสบหูผมจริงๆเลยว่ะผมชอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ฝากกดแชร์ไว้เพื่อนๆที่ชอบเสียงแหลมๆของผมด้วยนะครับผมนะ จะได้แบบมีคนมาดูผมเยอะๆ จะได้มีกำลังใจในการทำช่องต่อไง โอ้โห โอเคผมใครชอบคลิปยาวนี้ก็อย่าลืมนะคอมเอ้ย กดไลค์ได้ครับยี่สิบไลค์อ่ะเดี๋ยวผมจัดให้เลย คลิปยาวๆอย่างนี้อีกถ้าแบบนานๆทีก็ว่ากันไปนะครับนะว่า feedback คนชอบคลิปยาวๆมีหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ปั่นไฟกันไปก่อนนะ เหมือนเกมนี้เราจะเจอในของของตัวอูฉางด้วยนะเรียกว่าก็หัวใจเต้นแรงครับผม เจอใครโอ้ยเจอเรานี่ว่า <laughs> เจอใคร ตอนแรกแบบโอ้ยติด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 ตาเราวิ่งไม้ผิดแล้วครับเนาะแต่พับไม้ได้อยู่นะ แก้ได้อยู่ คนตรงนี้นิดนึง เนี่ยหูวิ่งตามยับเลยนะถือว่าโอเคถือว่าโอเค วิ่งง้างตีง้างตีง้างตีมาแต่บ้านนอก กระโดดจริงไม่เคยกลัวเชลเลอร์นะ อ่าผม ก็อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมนี่หนึ่งที ร้องดีๆไม่ได้นะเจ็บคอ ก็อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น ตรงนี้น่าจะตกของจริง อู้อู้นี่ตีโดนอีกเหรอ <laughs> ลมพี่แกนี่มันยาวจริงๆนะอุ้ยใจเย็น ใจเย็นพี่ผมกลัวหมดแล้วพี่ใจเย็นนะ แล้วร่างนี้ร่างตรุษจีนโคตรเท่เลยนะอูฉางอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามารีวิวกินไปชมกินเขาได้ไง ก็เดิมไม่เคยกลัวเจอแล้วช้องไงนะมาคุณอูฉางคุณมีบิงคุณจะต้องจ่ายนะคุณก็ต้องจ่ายบิงนะ เอาวะบิงไม่ต้องจ่ายเหรอคุณจะเล่นคอนเทนต์แบบไม่จ่ายบิงอะครับ ยังไงครับโดดจริงนะไม่เคยกลัว เฮ้ย มันไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะพับไม้ไปอีกหนึ่งทีเอา เอา teleport เอาเอารับรับรับเลยเอาเอาโดนตีเลย <laughs> ผมด้วยผมบาดเจ็บอยู่ตรงนี้ผมอยากให้คนมาฮิวผมจังเลยโอ้มีคนมาฮิวเราแล้วนะ มิกกี้เมาส์ดีใจมากเลยมิกกี้เมาส์เสียงอะไรวะน่ะ <laughs> วิคุณเอด้า วิคุณเอด้าเข้าวาร์ปใหญ่วะ เลือดเขียวก็มี เราก็ไปรับคุณเอด้ากันหน่อยแล้วนะส่งยังแบดแทนยังบอยเธอไม่อินกับผู้หญิงมีปืนโอ้โหมาไงวะ <laughs> มาคุณเอด้าบอกไม่ต้องฮิวฉันฮิวตัวเองได้นะเราไปค้ำเครื่องเดิมกันหน่อยดีกว่าตอนนี้เครื่องถอดรหัสเหลือหนึ่งเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆอ๋อปั่นคนเดียวเหงาไหมครับผมปั่นเป็นเพื่อนนะ เอาวะคงอย่างแบดแคทอย่างบอยเพลงนี้เขาไม่รู้เขาเลิกฮิตหรือยังเดี๋ยวผมเพิ่งมาร้องเนี่ย ตีมาแต่บ้านนอกโอ้โหใจเย็นสิครับคุณอูฉางผมนึกว่าล่มคุณยาวเนี่ย อุ้ยมีการจุดเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำเสียงแบกิวนี่มานานมากแล้วนะเพื่อนๆน่าจะจำได้อยู่นะครับมาเปิดวาร์ปมาตรงนี้ ผมได้ทำการขึ้นรถไฟ ทำเพื่ออะไรก็เจ็บคอเนี่ย <laughs> มา ดูดิผู้ชายแบดบอยอย่างอุเฉียงจะทำเกียนไล่ตีคนหรือเปล่าไม่ได้พอดไปประตูนั้นด้วยนะ อุ้ยลงไปแล้วเพื่อนเราทรงอย่างแบดล่มอย่างยาวเธอไม่อินกับผู้ชายมีปืนแต่ นี่คุณอุเฉียง เพื่อนเราเปิดประตูอยู่หรือเปล่าโอ้ยไม่มีคนเปิดประตูเลย ทำไงดีอุ้ยมีวาร์ปอยู่ ยังไงเดียวถ้าเพื่อนไล่ปุ๊บเราไปเลยนะ เพื่อนไล่ป่ะ อ่าเพื่อนไล่เพื่อนไล่อย่างงี้เราไปจริงนะ เฮ้ยแต่เพื่อนอีกคนนึงมา ก็เอาดิมางั้นฉากรอดเรามันทีมบูธโอ้โหทีมบูธทีมบูธจากประเทศจีน เพื่อนเพื่อนโอ้โหเดี๋ยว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 มันเจอเราแล้วนะมันเจอเราแล้วเนี่ยเพื่อน จังหวะนี้เราต้องเปิดวาร์ปแล้วนะเดี๋ยวเราเปิดวาร์ปปุ๊บเรายิงเลยปึ้งไม่เคยถามอยู่แล้วไปกันเลย เย้โยโฮรีบไปกันดีกว่านะเราจะได้รอดจากที่นี่แล้ว ไอ้ต่อวาร์ปต่อวาร์ปต่อรถต่อรถ <laughs> เฮ้ยมีการเปิดวาร์ปมาตรงนี้ยังไงครับผมคุณอูช้างคุณจะล่มปลาไปไหนดีกว่า โอ้โหมีการยอมแพ้มาจากผู้ล่าเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้ในของตัวกินแบบยาวๆสามเกมเกมนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมได้นะวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ โอเคก็นะครับวันนี้วันที่ผมลงคลิปเนี่ยก็เป็นวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะก็จะเป็นวันวาเลนไทน์ในปี เอ่อสองพันยี่สิบสาม ผมก็อยากจะมาพูดกับน้องๆว่าตลอดปีตลอดสองปีสามปีที่ผ่านมาที่ผมได้ทำช่อง อ่าช่องสามสอง December หรือว่าช่อง Moe Day มาเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ยังสนใจในคอนเทนต์ของผมอยู่มาตลอดเลยถึงจะแบบ คอนเทนต์เนี่ยมันจะซ้ำซากไปบ้างแบบรีวิวกินบ้างต้มเนื้อเปื่อยบ้างเล่นเรื่อยเปื่อยบ้างไม่ได้ลงแรงแล้วเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆก็ยังคอยตามคอยดูอยู่เสมอโอเคก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะหลังจากนี้ก็จะสร้างสรรค์ผลงานไปเรื่อยๆนะแล้วผมก็ขออวยพรให้น้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสมหวังในความรักในวันวาเลนไทน์ปีนี้ส่วนใครที่อกหัก hurt ก็ไม่เป็นไรครับเราเป็นเพื่อนกันนะ <laughs> ขอให้รักตัวเองไว้เยอะๆนะครับพอเรารักตัวเองมากๆเนี่ยอะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้หรอก โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม